ข้างล่างทหารต้องมีวินัย ทหารต้องมีระเบียบวินัย นิ้วอย่าไปบังกล้อง กล้องเดี๋ยวกดถ้ามันขึ้นแดงมันขึ้น record เอาถ้าอยากได้ให้ทำตามจับหูซ้าย เอานั่งลง ถ้าอยากได้เดี๋ยวจะแจก
ขวา จับหูซ้ายของเพื่อน จับหูเพื่อน จับหูเพื่อนไม่ให้จับหูตัวเอง เนี่ยจับหูเพื่อนเราก็ไปจับหูเพื่อนสิจับหูคนข้างๆ จับจมูกเพื่อน จับปากเพื่อน แล้วไปจับสะดือเพื่อน จับหัว จับหูจับขาจับไหล่จับแขนจับขาจับแข้งจับขาแล้วไปจับสะดือ ไหนผู้ใดยังไม่ได้โดนจับสะดือกำลังดูมองหา จับอก จับไหล่จับบ่าจับตาจับแข้งจับขาแล้วไปจับสะดือ <laughs> เป็นการผายปอดครับท่านผู้ปกครองครับอันนี้โรงเรียนศรีสิงห์ไทยวาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานตำรวจจะไปรอดไหมเนี่ย เรื่องการงาน7เชี่ยวชาญ8รู้จักออมประหยัด9ซื่อสัตย์ตลอดกาล
ใจนักกีฬากล้าหาญประกอบกับการสมัยชาติ
พัฒนา ตบให้ตัวเองหน่อยเอาผู้นำเสียงเนี่ยมารับไปหนึ่งชิ้น
10 10 10ยังไม่ถึง10เลยค่ะ
10ยัง
ที่ทำตนให้เป็นประโยชน์
คุณตัว
ผู้ทุกประชาตะวักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เก่งมากโยไอโย
ไทยโย ไทยไทยไทยโยโยโย
โยโยโย
โยโยโย ไทยไทยไทย เยี่ยม
เยี่ยมมากเลย
เด็กเป็นตัวอย่างที่ดีกว่าในดาบเลยค่ะ
เอาให้ผู้นำมารับหนึ่งชิ้นก่อนผู้นำเมื่อกี้ใครร้องผู้นำใหม่เมื่อกี้เนี่ยหนูคนนี้ รับไป เอาอันไหนลูก เลือกเอาจะเอาอันไหน หรือเอาลายห่วงโซ่ เอาลายห่วงโซ่สีอะไรลูก สีอะไรคะ สีม่วง ได้ทุกคนลงได้ทุกคน เดี๋ยวจะฝากไว้ให้กับคุณครูเลย ได้ทุกคนครับได้ทุกคน ไปนั่งลงก่อน
อ้าว ลำดับต่อไปการแสดง
เดี๋ยวก็ถ่ายภาพไปเลยถ่ายภาพเลย จ้าได้ทุกคน
รายการแสดง
ใกล้ๆลูกมายืนใกล้ๆมายืนทางนี้อันนี้เริ่มลูกมาจากบ้านไหนลูก ของบ้านกวงนะครับวันนี้มาเที่ยวงานสนุกไหมครับ วันนี้ได้อะไรกันบ้างเรื่องของยาเสพติดนี่หนูเคยเห็นไหมยาเสพติด หนูรู้จักไหมยาเสพติดมีอะไรบ้าง มีเรื่องของยาบ้ารู้จักไหม ยาบ้าไม่รู้จักเลยเหรอ คนกินก็บ้าคนขายก็บ้าคนจับไหมบ้านะบอกนะถ้าเจอเรื่องของยาเสพติดขอให้บอกนะบอกนะให้บอกเลยบอกนี่บอกนี่พลตำรวจโทสมพงษ์พงษ์เพชรศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4นะครับแล้วก็พันตำรวจณรงค์ฤทธิ์พ่วงเกตาท่านรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจเล่และคนนี้ใครครับอ่านหนังสือ พันตำรวจสุวัฒน์สมจิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเล่ผู้ใหญ่ใจดีพร้อมที่จะร่วมกันปราบปรามยาเสพติดนะลูกนะเอาสวัสดีค่ะเอาขอให้เดินทางโชคดีทุกๆคนไปโชคดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะได้โอ้เก่งมากลูกเก่งมากสวัสดีครับมาเที่ยวไทยลูก ร้านด้านในมีก็นะมีรถถังของทหารด้วยนะโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นทหารนะลูกทางนู้นมีทั้งรถถังมีทั้งปืนเยอะแยะเลยลูกนะ ต้องเรียนให้เก่งๆลูกนะ เอาไปครับเดินทางให้เที่ยวให้สนุกนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน นะครับแต่ถ้าเห็นขอให้บอกกันแล้วกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยทางด้านพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์พ่วงเกษารักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกสุวัฒน์สมจิตท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยครับเป็นห่วงเป็นใยครับพี่น้องประชาชนครับฝากไว้สามเรื่องในวันเด็กวันนี้ผมได้ฝากไว้สามเรื่องใหญ่ๆครับหนึ่งหยุดกระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีสองหลีกหนียาเสพติดสามสะกิดตำรวจเมื่อเจอโจรนะครับให้สะกิดตำรวจเมื่อเจอโจรฝากไว้สามข้อครับสำหรับงานวันเด็กประจำปี 2555 นี้ครับฝากไว้จริงๆครับสามข้อใหญ่ๆขอฝากดูแลพี่น้องประชาชนครับ นะครับ ใครที่มีคาถาอยู่แล้วผมขอนะครับใครที่มีคาถาอาคมนะครับอย่าได้ ลองของอย่าได้ล้อเล่นนะครับลูกศิษย์ผมมีครูลูกครูผมก็มีศิษย์นะครับขอให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มีคาถาอยู่แล้วอย่าได้ลองนะครับตับตาขับคุณ ถามอะไรก็รู้ถามอะไรก็รู้จักจะมาสักแป๊บหนึ่ง นะครับขอนะครับใครที่มีคาถามีอาคมอยู่แล้วนะครับขอนะครับอย่าได้ลองวิชานะครับอย่าลองวิชานะครับผมขอนะครับผมขอจริงนะจะพาไปบึงพระลานชัย จะพาไปออกกำลังกายแล้วพี่พาไปกินตับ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 แล้วพี่พาไปกินตับตึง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 โปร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 ตึงจำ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  เป็นเกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกหารมันปืนตามสุโต พิทักษ์สันติราชา ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราไว้เพื่อประชา ไม่ยอมเป็นมิตรผู้คิดร้ายผู้ต้องสู้ร้ายปราบตายเลยมาเนื้อของเราเราเชื่อท้อเลือดเราคือเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขราชไทย
ฟองยืนก่อนฟองยืนก่อน
เกิด หงายมือเกิดมาแล้วต้องตาย นะครับอย่างนี้ครับเสียสละเพื่อพิทักษ์ผืนแผ่นดินตำรวจไทยไม่เคยหยุดนิ่งพร้อมที่จะสู้พิทักษ์ผืนแผ่นดินให้คนไทยมีผู้บังคับบัญชาของเรานะครับคอยดูอยู่นะต่อสู้กับพวกยาเสพติดพร้อมที่จะสู้เอาทีนี้ฟื้นขึ้นมาสู้มันต่อ ลุกขึ้นมาเกิดมาแล้วต้องตายตายตายชาติไทยเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและของทานให้เกียรติขาดเราปราบปรามเสริมความสุขสันต์อยู่หัวต้นอยู่หัวต้นเลย นี่คือเก่งกานั้นเราฝึกกายาทุกวันฝึกกายาฝึกอะไรบ้างฝึกอะไรบ้างฝึกความวิ่งที่งานฝึกอะไรฝึกโยนระเบิดตุ้มลงไปยุ่งมือ ตุ้มลงไปตุ้มลงไปเดี๋ยวข้างหน้ามีคนร้ายมีคนร้ายต่อสู้คนร้ายยาบ้าคนร้ายยาบ้าตุ้ม เอาปืนต่อสู้หมอบหมอบนี่เขายิงมาหมอบหมอบ เล็งไปหน้าเล็งไปเล็งไปเห็นไหมเห็นไหมในรัศมี พิกัด12 นาฬิกายิงยิงเลยต้องสู้ไว้ต้องต่อสู้กับไอ้โจรโจรร้ายมันประหลาดมายุ่งจะมาค้าขายยาเสพติดให้ลูกไอ้หลานยิงกันไปแล้วป่าไปและพกพานให้เก็บขาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนครับเก็บตังค์เดี๋ยวตังค์เดี๋ยวตังค์หาย ต้องรอไว้ก่อนเดี๋ยวต้องรอไว้ก่อนครับและปราบปรามเกิดความสุขสันต์ลิเก่งกานั้นเราฝึกกายาทุกวันแข่งกะเลนั้นตำรวจไทย ซ้ายศอกซ้ายศอกซ้ายเฮ้ยซ้ายศอกขวาขวาซ้ายซ้ายสลบ
เด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน 1นับถือศาสนา 2รักษาคำมั่น 3ช่วยแผ่วาทาน 4วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5ยึดมั่นกตัญญู 6เป็นผู้รู้รักการงาน 7ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมาบากบั่นขี้เกียจไม่ค้าน 8รู้จักออมประหยัด 9ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล 10น้ำใจนักกีฬากล้าหาญต้องเหมาะกับงานสมัยชาติพัฒนา ฝึก